เอ้านับแต่หึงบัดนี้ สบายดีสบายดี มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อกินลาบ กินลาบเนื้อมื้อนี้ ขมๆ มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ พัดลมเป่า อันนี้มันจะกระแดง อือ ข้าวเย็นบัดบ่จกออก บ่จกออกให้เป็ดเรามีเป็ดเลี้ยง
ถ้ามันจะบ่ได้มา
ห้ำในทางเข้าห้องตัวนี้ คือบ่มีบักพริกบ่
เบิด สามหน่วย
อ๋อคือให้น้อยแท้ ตรงนั้นบ่มีบ่ ตรงข้าวเปียกบ่ มาเด้อมาเด้อรับชิ้นคมๆนำกันเด้อ
อืม
บ่มี
อืม
มึงจะเอาบ่ น้อยนึงพอมันหอม
ว่าตั้งเท่าแล้ว <laughs> เรียกกับก็ ลาบเด้อพี่น้องเอ้ย ลาบผม
บ่มีบักถั่วกับเนาะแต่เก่าคือมีบักถั่วให้กับ อืม ฮ้อน อีหลามากินข้าวไว้ไว้ลูกไว้ถ้าผมแห้งเลยยังไม่ได้มัดให้ อืมงำแน่ อืม เอาอีกบ้าง อืม แซ่บบ่ลูก จักเท่าไหร่ เบิดเจ็ดสิบอันนี้เศร้าหาเนาะ
อืมลงอาทิตย์
ถุงละสิบ พอกินนะ ต้มพอกินอยู่ถุงละสิบ ตอนนั้นยังได้ตอนหลายสี่พันกีบ <laughs> มีแต่เพิ่มตอน เพิ่มตอนให้คอยในเด้อสิบพันเป็นเศร้าพันก็ได้หลาย เอ้ยคอ <laughs> คอหัก
หวงเลย ดีหรือบ่ดีต้องอีนี่ทดสอบ
ดีกิน มา
เปิดชิ้นก้าตัวใหม่วะสิ
อืม ขายยังหน่อย ดูพวก จงอะไรแบบนี้อ๋อ คักแน่ได้
ตู้ดีหรือบ่ดีอีนี่ทดสอบให้
ถือว่าโอเคอยู่
มากินข้าวมาลงมา อืม อือฮึอือฮึแม่นให้แม่นให้อันนี้นี่ มันฮ้อนลูก ฮ้อนฮ้อน
เป่าเป่าเป่า เป่า อืม
วันจากบาท
อ่ะพอพอพออ่ะโซละ
คุ้มหาเว้ย
คมอำลำ
ຮ້ານຕົວຢູ່ໃນໜ້າທາງກໍບໍ່ແຊບ ຈັກແນວໃດ ເຂົາໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວຫຼາຍໂພດ ມີຮ້ານດຽວນັ້ນແຫຼະເປັນຕາກິນ
ห่านถัดไปเห็นได้จ้ะ
แต่บ่ได้เคยลองจักเทื่อ
จอดให้ลงอยู่หันห้วย ทั้งลมโทรศัพท์ทั้งยางเขาเย้ปี้โยโย่ มาจอดยังอยู่นี่โดนด่าเสละบ่
จอดจอด จอดไหนอ่ะโอ้ลังอ่ะ
ห่านลาบเจ้าเก่าเขาเขียนหันเด้ ขาวทั้งพุ่นงงมากเพิ่นเขาบ่ถูกซอย
จอดกะดีก็มาจอดหน้าบ้านครับมันรถจอดเลียนอยู่
ใช่มันวิทย์ห่านลาบเลยเห็นว่ากะใช่ไปซื้อลาบก็จอดหนาห่านซื้อลาบแล้วก็เขาห่านนั่นแล้ว
จอดเอาจอด
ยังว่าบ่เคยซื้อจักเทื่อเคยซื้อแต่ตัวอยู่หนา โอ้ยผมผู้ใดเด้เนาะ
นี่มันเอาจอดไปใช่ป่ะ
สาผมห้องกิกกี้บ่ให้สาผม แก้ยางกระติ้วบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้นะ แต่ก้าวสาผมสาผมแลนให้สารถเดี๋ยวนี้โอ้ สาผมปุ๊บประสัน เรียบร้อย อีหละอีหละ สบายดีกล้องแม่ละแม่ เห็นบ่กล้องนะสบายดีดู สบายดีก่อน <laughs> สดอย่างเดียวอ่ะอ่ะสบายดีก่อน สบายดี สบายดี ตาน้อยเด้อ เอากิน เบิ้งลูก เบิ้งสิกินลาบแซ่บเสียที่แต่ให้พักหน่อยเนาะแต่เก่าคือพักหลาย แน่ เอาลงเห็ดหนัง แซ่บแซ่บแซ่บตั้งน้ำมากินไอ้ลูก คือว่าถือนั่นหน้ามานั่นมาวะ ไปตั้งน้ำมาให้แม่กินได้ไหม แซ่บแซ่บอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อ พอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนกับใจหลายๆ